เธอกำลังวิ่งหนีจากบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่สิ่งที่เธอพบทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ความกลัวจะทำให้เธอหยุดหรือเธอจะกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับมัน พบกับเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องนั่งไม่ติดที่ในวินาทีสุดท้าย ใครจะอยู่ใครจะไป คลิกดูแล้วพบกับความลับที่คุณไม่เคยรู้ เรื่อง เธอกำลังวิ่งเพื่อช่วยลูกในท้องของเธอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไร ในตอนเช้าที่อากาศเย็นสดชื่น เสียงนกขับขานทำให้บรรยากาศสดใส แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอชื่อมีรา หญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน ความกลัวจับใจเมื่อรู้ว่าตนต้องวิ่งหนี หนีจากอะไรที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ เสียงลมพัดผ่านหูของเธอ ทำให้รู้สึกถึงความรีบร้อน จังหวะหัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนจะระเบิดออกจากอก ขาของเธอเคลื่อนไหวเร็วขึ้น ทุกย่างก้าวสร้างความตึงเครียดในกล้ามเนื้อ เธอสามารถรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของลูกในท้อง มันเต้นตุบๆราวกับรับรู้ถึงอันตราย ความมืดครึ้มเริ่มคลุมเธอ หมอกเริ่มลอยอยู่รอบตัว ทำให้ทัศนวิสัยลดลงอย่างมาก ทุกสิ่งดูเหมือนจะบิดเบี้ยว เสียงฝีเท้าของเธอดังกึกก้องในความเงียบ เธอไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปที่ไหน ความคิดของเธอวุ่นวาย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เธอต้องปกป้องลูกในท้อง ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนการขยับที่มุมห้อง หัวใจของเธอสะดุด หายใจไม่ออก เหมือนมีมือเย็นจับที่คอของเธอ เธอหันกลับไปอย่างรวดเร็ว พบกับเงาที่มืดมิด ความกลัวพุ่งเข้ามาในใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ชิดขึ้น และตอนนั้นเอง เธอรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวในท้อง มันเหมือนกับการเตือนภัย ลูกน้อยกำลังตอบสนองต่อความกลัวของเธอ แต่เสียงนั้นยังไม่หยุด มันดังขึ้นเรื่อยๆ ก้องไปทั่วบริเวณ มิราเริ่มวิ่งเร็วขึ้น เท้าของเธอแทบจะไม่สัมผัสพื้น ภาพของถนนที่เปล่าเริ่มเบลอ เมื่อเธอวิ่งเข้าไปในความมืด เสียงดังสั่นสะเทือน และแล้ว เธอหยุดในทันที เมื่อเห็นแสงไฟกระพริบอยู่เบื้องหน้า เหมือนดาวที่พร่างพราวในคืนที่มืดมิด แต่เมื่อเข้าใกล้ เธอรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง แสงนั้นมาจากรถที่จอดอยู่ รถยนต์สีดำสนิท ที่มีเงาแปลกๆข้างใน เธอเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวล เสียงกระซิบในใจเริ่มเตือนเธอ มิราเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่กลับรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ ทำให้เธอหยุดชะงัก ทำไมเธอถึงรู้สึกอย่างนี้ ความรู้สึกไม่สบายเริ่มก่อตัว เหมือนกับมีสิ่งที่มองไม่เห็น ที่กำลังมองเธออยู่ ในขณะที่เธอพยายามจะเข้าไปใกล้ เธอรู้สึกได้ถึงมือบางอย่าง ที่สัมผัสที่ไหล่ของเธอเบาๆ เธอสะดุ้ง มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นความจริงที่บีบหัวใจ แล้ว เมื่อเธอหันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทันที เธอพบว่า มันคือภาพที่น่าสะพรึงกลัว เงาที่มืดมิดนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพหลอน มันคือความจริงที่น่ากลัว ความว่างเปล่ากลับกลายเป็นสิ่งที่ชัดเจน และมิราก็รู้ว่า การวิ่งหนีไม่ได้หมายความว่าเธอจะปลอดภัย จู่ๆ เสียงกระซิบที่เธอได้ยิน กลับดังขึ้นในหูของเธอ เธอหนีไปไหน น้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจของเธอสถาน ทุกอย่างหยุดนิ่ง เหมือนเวลาไม่สามารถเดินต่อไปได้ ในวินาทีที่เธอเผชิญหน้า กับความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด สิ่งที่เธอพบอยู่เบื้องหน้า กลับกลายเป็นความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว เธอรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นในความเงียบ เธอรู้ว่า การวิ่งของเธอยังไม่จบสิ้น และความจริงที่รออยู่ข้างหน้า จะเป็นอย่างไร มิราเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ไปทั่วร่างกาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเวลา เสียงลมที่พัดผ่านดูเหมือนจะกลายเป็นเสียงกระซิบ อย่าหนีไป เสียงนั้นแผ่วเบาและน่าสะพรึงกลัว เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ลามไปตามข้อมือ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังค่อยๆรั้งเธอไว้ แต่เธอไม่สามารถหยุดได้ มิราจึงรีบหันหลังและวิ่งไปทางอื่น เท้าของเธอกระทบพื้นหนักขึ้น แต่ในขณะนั้น แสงไฟจากรถยนต์นั้นจางหายไป และบรรยากาศรอบตัวกลับมามืดสนิทอีกครั้ง มิรารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย และเสียงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มดังขึ้นในหู เหมือนกับว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่กำลังจ้องมองเธอ เธอพยายามคิดหาทางออก แต่ทุกเส้นทางที่เธอเลือกดูเหมือนจะนำไปสู่ความมืด สิ่งที่เธอเคยคิดว่ามีชีวิต กลับกลายเป็นเพียงแค่เงาในคืนที่หลอกลวง จิตใจของเธอเริ่มสั่นคลอน เธอต้องทำอย่างไรเพื่อให้ลูกในท้องปลอดภัย ในขณะที่วิ่งต่อไป ทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนจะทำให้ความหวาดกลัวในใจเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งเธอเห็นแสงจากบ้านหลังหนึ่งอยู่ไกลๆ แสงนั้นดูอบอุ่น ดูเหมือนจะเป็นที่เดียวที่ปลอดภัยในคืนนี้ มิราไม่ลังเล เธอวิ่งไปตามเส้นทางที่เปลี่ยวร้าง แต่พอมาถึง เธอรู้สึกถึงความผิดปกติอีกครั้ง บ้านที่ดูอบอุ่นจากไกล ตอนนี้กลับกลายเป็นบ้านที่มีบรรยากาศมืดมน เหมือนอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเธอจากภายใน มิราเดินเข้าไปข้างในด้วยความระมัดระวัง เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในห้อง แต่แล้วเธอก็หยุดในทันที เพราะเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงกลางห้อง ใบหน้าของคนคนนั้นไม่ชัดเจน แต่ท่าทางเหมือนจะรู้จักเธอ และทันใดนั้น เสียงกระซิบบางเสียงดังขึ้นจากในห้อง เธอจะทำอะไรต่อไป มิราต้องตัดสินใจในทันที จะหนีไปหรือต่อสู้กับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจ คือการวิ่งหนีจะไม่ช่วยให้เธอปลอดภัย มิราเริ่มหายใจหนักขึ้น มือของเธอสั่นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ แต่เธอยังคงยืนอยู่ในห้องนั้น เงาที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืดค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังกึกก้องเหมือนจะบีบอัดหัวใจของเธอ มิราไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นมนุษย์หรือสิ่งอื่น แต่เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ขยายจากร่างนั้น ทุกสิ่งดูเหมือนจะกดทับเธอให้หมดแรง ความกลัวเริ่มกัดกินใจ หนีไป เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง มันดังกว่าครั้งก่อน แต่ไม่ใช่เสียงที่เป็นมนุษย์ มันเป็นเสียงที่มาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด มิราไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอหันหลังวิ่งออกจากห้องนั้นอย่างไม่ลังเล เท้าของเธอกระทบพื้นหนักจนเกิดเสียงดัง แต่พอเธอวิ่งไปถึงประตู ประตูนั้นกลับปิดตัวเองทันที เหมือนมีบางสิ่งที่หยุดเธอจากการหนี มิรารู้สึกถึงความอึดอัดที่ค่อยๆ รุมเร้า และทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงหัวใจของเธอเต้นดังขึ้น มันดังจนแทบจะทำให้เธอคลั่ง เหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังบีบหัวใจของเธอ มิราเกือบจะหมดแรง แต่ยังคงพยายามจะหาทางออก แล้วเธอก็หันไปเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหว มันเหมือนกับภาพในฝันที่เธอเคยเห็น แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอกลับหายไปในความมืด ความเงียบแผ่ปกคลุมทุกสิ่ง และในขณะนั้น เธอก็เห็นดวงตาคู่นั้นที่จ้องมองมาจากในความมืด มันไม่ใช่แค่ความกลัวที่เธอเคยรู้สึก แต่มันคือบางสิ่งที่พร้อมจะกลืนกินเธอ มิรารู้แล้วว่า เธอไม่สามารถหนีไปได้อีก ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เธออยู่ในวงล้อมของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนกับว่าการวิ่งของเธอทำให้เธอเดินเข้าไปในหลุมพรางที่เธอไม่เคยเห็น เธอหันไปมองดูตัวเอง รู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวกำลังจะพังทลาย และในที่สุดเธอก็ตระหนักว่า ลูกในท้องของเธออาจจะเป็นความหวังเดียวที่ยังเหลือ แต่ในตอนนี้ เธอไม่สามารถหนีได้อีกแล้ว มิราเริ่มรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจลูกในท้อง มันดังก้องอยู่ในความเงียบ เหมือนกับว่าลูกกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ แสงจากภายนอกเริ่มส่องผ่านช่องเล็กๆในผนัง ทำให้ห้องนั้นดูเหมือนจะไม่มืดสนิทอีกต่อไป มิรามองไปรอบๆ และทันใดนั้นเธอก็เห็นเงาคุ้นเคย มันเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เธอเคยเห็นในความฝัน ใบหน้าของเธอเบลอไม่ชัดเจน แต่สายตาของเธอกลับจ้องมาที่มิราอย่างนิ่งเฉย มิราไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เธอต้องยืนอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะทำอะไรตอนนี้ คำถามนั้นลอยอยู่ในอากาศ มิรารู้สึกเหมือนเวลาเคลื่อนที่ช้าลง เธอคิดถึงลูกในท้องของเธอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะเป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง ทดสอบว่าความกลัวสามารถทำให้คนเราหยุดยั้งได้หรือไม่ เธอยังไม่พร้อมจะยอมแพ้ ฉันต้องทำให้ลูกปลอดภัย มิราพูดออกมาเบาๆ คำพูดนั้นเหมือนกับการประกาศสงครามกับสิ่งที่ไม่เห็น เธอรวบรวมความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่เมื่อเธอก้าวไป เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่สามารถหนีไปได้ มันไม่ใช่แค่เสียงในหัวของเธอ มันเหมือนกับเสียงที่ดังมาจากทุกทิศทาง มิราเริ่มรู้สึกถึงความหนาวที่เข้ามาครอบคลุมตัวเธอ เหมือนกับว่าเธอกำลังจมอยู่ในอากาศที่หนาวเหน็บ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเล็กๆที่ดังมาจากในท้อง เป็นเสียงที่เหมือนกับลูกในท้องของเธอกำลังร้องไห้ มิรารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากภายใน มันเหมือนกับว่าเธอกำลังสูญเสียบางสิ่งไป แต่เธอไม่สามารถหันหลังกลับได้ มือของเธอเริ่มสั่น ความหวังเดียวที่เธอมีคือการต่อสู้ มิราเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แล้วเธอก็เห็นมัน เงาร่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด มันไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด และในขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังล้อมรอบตัวเธอ เหมือนกับว่าเธอกำลังติดอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก ความกลัวเริ่มบีบคั้น แต่ในใจของเธอมีแค่ความคิดเดียว เธอจะต้องทำให้ลูกปลอดภัย แม้ว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ไร้ทางชนะ มิราก้าวต่อไปด้วยความรู้สึกที่หนักหน่วง เหมือนทุกก้าวที่เธอเดินไปกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดกับความมืดมากขึ้น เธอพยายามหายใจลึกๆแต่ลมหายใจของเธอกลับไม่ช่วยอะไร มันเหมือนกับว่าอากาศในห้องนี้ถูกดูดออกไปจนหมด เงาที่เคลื่อนไหวในมุมห้องเริ่มขยับเข้ามาใกล้ และในทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว หัวใจของมิราก็เต้นเร็วขึ้น เธอรู้สึกเหมือนกับมีบางสิ่งกำลังจับจ้องเธอ เธอยังไม่สามารถมองเห็นมันอย่างชัดเจน แต่มันใกล้เข้ามาทุกที สายตาของมิราทะลุผ่านความมืดไปยังเงานั้น มันเหมือนกับเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ท่าทางนั้นไม่ใช่ท่าทางของมนุษย์ มันเป็นเหมือนกับร่างที่แตกสลาย ดูเหมือนทุกสิ่งในร่างนั้นจะไม่มีชีวิต แต่ก็ยังคงมีบางสิ่งในตัวมันที่ทำให้มิรารู้สึกถึงการคุกคาม เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ มันไม่ได้มาจากร่างนั้น แต่มาจากทุกทิศทาง ลูกจะไม่ได้รับการช่วยเหลือ คำพูดนั้นเหมือนกับกระแทกหัวใจมิรา มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอได้ล้มเหลว ทุกๆความกลัวในใจของเธอเริ่มสะท้อนกลับมา ความไม่มั่นคงในตัวเองเริ่มก่อตัว มิราก้าวต่อไปในความมืด เธอไม่สามารถหยุดได้ แต่เมื่อเธอก้าวไปอีกสองสามก้าว เสียงกระซิบก็เงียบลง เงาของผู้หญิงคนนั้นหยุดเคลื่อนไหว เหมือนทุกอย่างกำลังหยุดนิ่ง มิราหยุดและมองไปรอบๆ ตอนนี้เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ความมืดที่คุกรุ่นอยู่รอบตัวเริ่มสลายออก และเธอก็เห็นแสงเล็กๆที่ส่องลอดเข้ามา แสงนั้นเหมือนจะนำทางไปยังที่ปลอดภัย เธอรีบวิ่งไปในทิศทางนั้น แต่เมื่อเข้าไปใกล้แสง เธอกลับพบว่ามันไม่ได้มาจากที่ใด แสงนั้นกลับเป็นการสะท้อนจากกระจกบานหนึ่ง มิราหยุดมองหน้าตัวเองในกระจก และที่สะท้อนกลับมา ไม่ใช่ใบหน้าของเธอ แต่เป็นใบหน้าของเด็กน้อยในท้อง ใบหน้าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และในช่วงเวลานั้น เธอก็รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนในตัว บางสิ่งที่ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นอะไร ตอนนั้นเองที่เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอจะทำอะไรต่อไป เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงที่มาจากสิ่งภายนอก มันเหมือนจะมาจากภายในตัวเธอเอง มิราเงยหน้าขึ้นมองกระจกอีกครั้ง ใบหน้าของเธอกับลูกในท้องดูเหมือนจะมองกลับมาอย่างสงบ แต่เธอกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักหน่วงในใจ คำถามนั้นยังคงดังอยู่ในหูของเธอ เธอจะทำอะไรต่อไป มิราไม่ตอบ แต่เธอรู้สึกถึงการตัดสินใจที่กำลังเกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่แค่การหนี ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการยอมรับความเป็นจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอกำลังอยู่ในที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เธอสามารถเลือกที่จะไม่กลัว มิราเอื้อมมือไปข้างหน้า จับมือท้องของเธอที่กำลังเต้นอย่างอ่อนโยน ลูกในท้องของเธอไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเธอ แต่เป็นความหวัง เป็นกำลังใจที่ทำให้เธอยังคงมีชีวิตอยู่ เธอไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีจากความมืด หรือจากสิ่งที่คุกคามเธอ สิ่งที่เธอสามารถทำได้คือยืนอยู่ตรงนี้ ยอมรับความจริงทั้งหมด และเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ มิราหยุดคิด และยิ้มให้กับตัวเองในกระจก ลูกของแม่เราจะไม่ยอมแพ้ เสียงกระซิบจากความมืดเงียบไป ทุกอย่างหยุดลง มิรารู้ว่าในที่สุดเธอได้ค้นพบทางออกที่แท้จริง ไม่ใช่การหลบหนี แต่เป็นการยืนหยัดในความจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เธอไม่เพียงแค่รักษาชีวิตของลูก แต่ยังรักษาชีวิตของตัวเองด้วย และในที่สุด ความมืดก็เริ่มจางหายไป แสงแรกของรุ่งอรุณส่องเข้ามาในห้อง มีรากอดท้องของเธอแน่น และเธอรู้ว่าเธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า ทั้งสำหรับลูกและตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การยืนหยัดในความรักและความกล้าหาญ คือสิ่งที่จะช่วยให้เธอและลูกปลอดภัยในที่สุด และในวินาทีนั้น มิรารู้ว่าเธอได้พบกับแสงสว่างที่แท้จริงแล้ว